ขอบคุณที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาขายค่ะ มาแจ้งกันว่ามีอะไรบ้างนะคะเอาเอาเริ่ม เริ่มเล็กๆน้อยๆก่อนละกันเนาะอันน้อยๆจะได้เก็บง่ายๆนี่เลย เอาพดด้วงก่อน อุ๊ยแล้วก็มีเหรียญนี่ค่ะจิ๋วมากค่ะเล็กมากเล็กมาก นะคะค่ะได้ลุ้นตลอดแหละค่ะป้านาลุ้นทุกวันนะคะว่าแกะกล่องปุ๊บจะต้องลุ้นว่ามีอะไรอันนี้อู้สวยค่ะตาสวยมากเลยรัชกาลที่ สี่พระมหามงกุฎอุ้ยตาชัดมาก สวยชัดมากค่ะเห็นไหมคะ ภูมิใจนำเสนอเลยตาชัดมากปกตินะจะไม่ค่อยชัดจะไม่สวยแบบนี้เนาะที่เคยเห็นจะแบบ สึกไปข้างนึงเหลือดีอยู่ข้างเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะตราพระมหามงกุฎชัดแต่ตาตรงพระแสงจักรไม่ชัดแล้ว เนี่ยค่ะ พดด้วง ชนิดราคาหนึ่งบาทนะคะเม็ดหนึ่งบาทเขาสมัยก่อนเขาคิดตามน้ำหนักค่ะหนึ่งบาทก็คือสิบห้ากรัมตามน้ำหนัก เขาจะคำเรียก จะตามน้ำหนักมีสลึง มีไพมีเบี้ยมีเสี้ยวมีซิกมีอะไรต่ออะไรเนี่ยค่ะตามประมาณนั้นตามน้ำหนักที่เรียกตอนหลังนี่เพิ่งมาปรับเป็นบาทบาทนี่ก็คือตามหลักสากลแล้วอะค่ะ อัตราอัตราเรียกมีมีสตังค์มีบาทมีสลึงอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้จะเป็นอู้รัชกาลที่ห้าค่ะทุกคนโอ้กราแผ่นดิน ผ่าน พระราชลัญจกรเนี่ยรุ่นนี้มีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบรมรูปของพระองค์แล้วค่ะสมัยก่อนนี้ยังไม่มีนะคะเหรียญรัชกาลที่ห้ายังจะไม่มีรูปของในหลวง ก่อนนั้นนะคะรัชกาลที่สี่ที่ผลิตเหรียญเหรียญนั้นเริ่มเริ่ม มีการริเริ่มตั้งแต่รัชกาลที่สามแต่เห็นเป็นรูปธรรมได้นะคะเป็นรูปลักษณะของเหรียญแบบนี้นะคะในรัชกาลที่สี่แต่ก็ยังไม่มีรูปพระมหากษัตริย์ประทับหน้าเหรียญจนมาถึงในสมัยเนี่ยค่ะรัชกาลที่ห้านะคะก็มีรูปพระมหากษัตริย์ประทับหน้าเหรียญเหรียญเพราะฉะนั้นเหรียญรัชกาลที่ห้าจึงเป็นเหรียญแรกที่มี พระบรมฉายาลักษณ์อู้สวยค่ะ ชัดมากเห็นไหมคะบ่าคือที่ดูชัดอะดูตรงบ่านะคะดูตรงธนูดูตรงบ่าเนี่ยค่ะตรงไหล่เนี่ยค่ะ จะ ลวดลายจะยังอยู่ นะคะเพราะเป็นส่วนที่นูนที่สุด ถ้าบ่ายังอยู่นี่คือถือว่าใช้ได้เลยชัดนะคะ ด้านหน้าพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ห้าค่ะเหรียญรัชกาลที่ห้ากลับมาด้านหลัง ตราแผ่นดินโอ้โห หนึ่งสองสี่ค่ะทุกคนชัดมากชัดมากเหรียญนี้สวยค่ะคมแต่ก็มีบินนิดเดียวเองนะคะถือว่าใช้ได้น่าเก็บอยู่ค่ะเหรียญนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เหรียญสวยค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเอาเอาเหรียญที่เก็บออกมา เพราะตอนนี้เงินเขา ราคาก็จะ ก็จะจะแบบจะดีกว่าเหรียญที่ผลิตจากเนื้ออื่นนะคะ เนื้อเงินนะคะอันนี้เขาเป็นเนื้อเงินโลหะที่ผลิตอะค่ะ ผลิตจากเงินแท้นะคะ เพราะฉะนั้นราคาเขาก็จึงมีมูลค่าเป็นเงินแท้เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นผลิตจากเงินแท้ทั้งสิ้นเลยนะคะ จะเป็นเหรียญเนี่ยค่ะ เหรียญโบราณพวกนี้นะคะ เนี่ยใช้เงินนะคะ ผลิตคำว่าเงินก็คือมาจากเนี่ยค่ะ เนื้อโลหะที่ผลิตนะคะ เป็นเงินค่ะ แล้วก็มีอะไรต่อ มีอะไรอีก อ๋อ มีนิดหน่อย ก็มีเหรียญพศที่ป้านาถรับเนาะ พศเนี่ยค่ะ พศที่ป้านาถรับเลยคือ สิบบาทสองห้า สามหนึ่ง ห้าร้อยบาท นะคะ ถ้าผ่านใช้ไม่ผ่านใช้ก็หนึ่งพันบาท สิบบาทสองห้าสามหนึ่ง สองห้าสี่หนึ่ง รับซื้อเหรียญละห้าสิบบาท สิบบาทสองห้าสี่สอง รับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาท สิบบาทสองห้าสามสี่ รับซื้อยี่สิบบาท สิบบาทสองห้าสี่สาม สิบห้าบาท ห้าสามสิบห้าบาท สี่สามห้าสาม ตอนนี้ขายไม่ได้แล้วจะหยุดรับแล้วนะคะ จะรับเนี่ยค่ะ สี่ สี่หนึ่ง สี่สอง สามสี่ สามหนึ่ง ค่ะ เป็นหลักนะคะ อันนี้ค่ะ สี่หนึ่ง แล้วก็เหรียญ จริงๆเหรียญนี้นะคะ ปกติแล้วไม่ได้รับซื้อค่ะ ไม่ได้รับซื้อแต่บางที เอฟ ซี เขานำมา ไปได้ก็ให้บวกให้บ้างนะคะ แต่ไม่เยอะ เหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึก หกสิบเอ็ดวาระค่ะ ปกตินะคะ ปกติเลยคือไม่รับซื้อเนี่ยค่ะ เหรียญสองบาทหรืออะไรเงี้ยค่ะ ปกติไม่รับซื้อ มีเหรียญอะไรอีกหนอ มาดูกันต่อ โอ้ เหรียญ เหรียญสตังค์มาเยอะค่ะ เหรียญสตังค์ นะคะ เอ่อ เหรียญพดด้วงนะคะ จะเริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ตั้งแต่สมัยสุโขทัยเลยดีกว่า สุโขทัยอยุธยา เป็นเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้นะคะ เหรียญแท้ แล้วก็ตราก็จะมีแค่ตรงนี้ค่ะ อันนี้ตราประจำแผ่นดิน แล้วก็อันนี้ตราประจำราชการก็จะมี ทุกราชการจะต้องมีตราตรงนี้นะคะ เปลี่ยนไป แต่ตรงนี้จะส่วนมากจะเหมือนเดิม ก็จะมีเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อย เอ๊ะ เมื่อกี้ป้านาอ๋อ เนี่ยค่ะ อันนี้ไม่ไม่แท้นะคะป้านาเอามาให้ดูเฉยๆ เอามาให้ดูค่ะ เอามาเปรียบให้ดู อันนี้ น้ำหนักจะไปทางไหนก็ไม่ไป จะไปสลึงก็ไม่ไป ไปบาท ไปห้าสิบ ไปสองหลึงอะไรก็ไม่ไป น้ำหนักครึ่งครึ่ง เก้ากรัมไปทางไหนก็ไม่ไปนะคะ กาก็ไม่ใช่นะคะ เนื้อก็ไม่น่าจะใช่เนาะ ไม่น่าจะใช่เนื้อเงิน เหมือนจะเป็นตะกั่ว เพราะด้วงเขาน่าจะผลิตง่ายอะค่ะเขาว่าเขาใช้ตีมือ จึงมีการปลอมแปลงได้ง่าย แต่ถ้าเป็นเนื้อเงินนะคะ ถึงจะปลอม จะไม่ใช่พดด้วงแท้ แต่ถ้าเป็นเนื้อเงินนะคะ ซื้อได้ค่ะ ซื้อในราคาเงิน เงินตอนนี้กรัมหนึ่งอย่างอย่างต่ำสุดเลยก็น่าจะได้ยี่สิบบาท ถ้าเงินนิ่งนะคะ เงินเงินนิ่งเงินเปอร์เซ็นต์สูงอะค่ะ อย่างต่ำก็ อย่างต่ำๆนะคะ ต่ำๆก็ได้ละยี่สิบบาท แต่ถ้าเป็นเงินเขียว เงินเปอร์เซ็นต์ต่ำนะคะ เงินเขียวเงินเปอร์เซ็นต์ต่ำกรัมหนึ่งก็อาจจะแค่สิบบาทหรือสิบ สิบกว่าบาทอะไรประมาณนี้นะคะ ตามเปอร์เซ็นต์ วันนั้นถึงได้บอกว่ารับซื้อเงินตามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตามน้ำหนักนะคะ เพราะฉะนั้นถึงได้เน้นคือระบุไม่ได้อะค่ะ ระบุร้อยเปอร์เซ็นต์ระบุชัดเจนเลยไม่ได้ว่ารับซื้อเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเนื้อเงินแต่ละชิ้นงานจะไม่เท่ากันนะคะ เข้าใจตรงกันนะคะ ค่ะ จะบอกจะบอกเลยว่ารับซื้อตามเปอร์เซ็นต์เงินและ ตามตามตามเปอร์เซ็นต์เงินนั่นแหละ แล้วก็ตามน้ำหนักนะคะ น้ำหนักกับเปอร์เซ็นต์เงิน เปอร์เซ็นต์เงินต่ำ ก็จะได้น้อย เปอร์เซ็นต์เงินสูง เปอร์เซ็นต์เงินสูงที่เขาเรียกกันเงินนิ่ง ก็จะได้ราคาดี ถ้าเป็นเงินเขียว เงินเขียวก็คือประมาณแปะตั้งประมาณอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ได้ราคา ราคาก็จะต่ำลง นะคะ เข้าใจนะคะทุกคน